สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ จาหนูไปส่งสิกอหย่างมาเนาะงั้นนี่
ฟันแม่นทุกงวดแต่ว่าบ่ซื้อ
อหยังหนูเอื้อนนายมาหยัง
ตื่นมากินข้าว
โอ้ลักไก่ผู้ใดมาอีกนี่
โอ้ยนี่ลบคนไว้เมื่อคืนนี่อันนี้เป็นไก่ลุงพลนะครับ ที่บ่าวนุลอยมาหลบผลเมื่อคืนนะครับ
คือลกไอ้เนียนแต่ว่า
ด้วยกีบเลยแหละปานใส่เครื่องยังวะปานใส่เครื่องลบ
โอ้ตัวใหญ่เลยเนาะหลายโลเลยเนาะนี่
สองโลกว่า
ตาย
โลหนึ่งนั่นปะตั้งกล้องก่อนนะครับ
ไล่วะ
บอแล้วขานไหลล่ะ
อ่า
กิน
แม่นแม่นเดี๋ยวลุงตื่นมามาพาเฮ็ดงาน
ลุงยังมาตื่นมา
ตื่นแล้ว
จะนอนอยู่
นั่งอยู่นี่ตรงนี้นะ
ถ้าลุงตื่นมานี่ปุ๊บปั๊บนะครับ เราต้องทำให้เสร็จก่อน
มันยังแข็งกูได้มึงเอาไปแช่สองปิดไว้วางไว้ข้างนอกกับบ่เน่าเลย
ไม่อากาศมันเย็นมานะ
แม่นนะไปแช่ใส่น้ำแข็งมากก็ยังแข็งเลย
โอ้สิไม่ได้ต้มกันมาครับ
บ่หลาอะไรอยู่คันอ่อนแน่แหละ
อู้ตัวใหญ่เท่า
อ๋อตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไก่เนื้อนะครับ ที่เขาทำขายกัน
หนักเอกไหมเอาดูเชฟนุจัดการเลยครับเขาเอื้อนขั้นตอนยังงี้แล่ป่ะเนี่ย
สำเร็จครับ
ช่ำแหละเออเก็บน้ำแข็งอยู่
ได้คือเรา
ได้ได้กันได้กันได้กัน
ได้
อ่าเชฟแบงก์ก็มาแล้วนะครับ
มันเฮ็ดยากนี่แหละมันเฮ็ดยากจังซี่ล่ะ
เชฟ เชฟแบงก์เขาสิงละระวังเลยระวังเลยเบาเหนียวคนเลย
อันนี้ใส่น้ำต้นยังแซ่บบ่อยากชิมเบิ่งบ่เนื้อคนมันเป็นรสชาติมัน
สวัสดีตอนเช้านะครับ เรามาดู
สดๆเลยครับโอ้
เชฟนุทำอะไร
ตับจองเลยตับขอเด้อ
เคียงในนะครับอันนี้
ขอเด้อตับหน่อย
เอาไปให้ผู้ใด
กินเองเนี่ย
อันนี้เอาไปให้คนบ่มีหัวใจอันนี้
คนไม่มีหัวใจโหเล่นมุกอีกเบาหนุเล่นมุกแต่เศร้าครับเบาหนุ
แช่ฟิตมานะครับ แข็งโป๊กเลย
เนี่ยชอบชอบกินตับนะครับ ชอบกินตับ
ยิ่งตับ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 นี่แฮงคักว่ะ
ตับเดียวนี่แหละ
จักเลยเนาะมันมักหลายตับ <laughs> เว้าแล้วหัวโอ้ยถือถือคอเพิ่น
ถือคิงโอ้สดเลยครับ เอาสิบแซ่บเลยเนอะเอาแบบ สดน้ำอย่างเดียว
แม่นบ่
อืม
ได้
ต้มใส่ใบมะขามหรือต้มธรรมดา
นี่ดิเป็นนี่บนนี่ส่วนที่เขาว่าน่องไก่ที่เขามาทอด
ต้มยำบ่เนาะ
มันเป็นปีกนะครับ
ฮะ
ปีกลาง
ปีกบนครับ เอาที่ว่าน่องไก่เขามาทอดเห็นไหม
เออ
อันแรกคนเทียงว่าขามันน่ะ
ปีกลางแม่นบ่ปีบนบ่
ปีกบน อันนี้จะเป็นปีกกลางนี่
อืม
อันนี้
ปีปีกลางอ่าโอเค
ปีกปีกล่างอันนี้ นี่แหละเขาเถียงกันว่าขาไก่ขาไก่ <laughs> มันไม่ใช่ขานะครับ มันเป็นปีกนะครับ
อ่าดูเชฟนุอธิบาย
ปีกบน ปีกกลาง ปีกท้าย
ใช่ครับ
ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนไก่
เสื้อลวด
พอเปิดร้านนี่แล้ว FC มาเนี่ย
นี่
ต้มใส่ใบมะขามก็จะได้การ
นี่เนาะ
มื้อใบมะขามนะ
เฮ้ยใบใส่ใส่ใส่บักขามก็ได้
ใบผงชูรส
หาแต่แนวสูตรน้ำเนี่ยว่า
ผมว่ามี FC มารอลุ้นด้วยนะครับ สองคนกับจ่าอาร์ตนะครับ
นี่ FC
สาวหน่อยสองคนอยู่บ้านไหนเนี่ย
บ้านนี้
บ้านนี่ป่ะ
บ้านนี้
ครับไม่เหมือนที่ลุงพลแต่
อยากกินอำเป็ดเนาะ
บ้านนี้ก็ทำบ้านนี้ไม่เหมือน
ลาบซะ
เห็นพี่น้ำมนต์ไหม
ก็ลาบนั่นแหละ
เออลาบลาบลาบโอ้เป็นเฮ็ดยากเลยวะ
ไม่ตื่น
เอาบ่เอาบ่
ว่าแล้วเห็นไหม
ลาบอะไร
ลาบเป็ดนะ
ไม่เชื่อ
หาเป็ดมาบ่
อาทิตย์หน้าไปแล้ว เป็ดตัวหนึ่ง
ใครเข้ามา
ใบบัก
มามือแรงนี่บ่
บ่แรงบ่
ใส่มือแรงกันแล้ว
ใบบักกูดมาทอดพริกแห้งจักหน่อยใบบักมี่
แม่นนะ ใบบักกูดใบบักมี่แม่นเนาะ
แม่น
อำเป็ดต้องให้พ่อมึงเฮ็ด
บ่
นี่ขายป่ะวะ
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดกระแซ่บคือเก่าหั่นล่ะแม่
บ่
ข้อยเฮ็ดมาจักตัวแล้วก็
ติดเหลือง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 
ลุงบิ๊กเฮ็ดมันมีแต่คนติดใจเลยอำเป็ด
โอ้ยแซ่บเลยครับ
เป็ดบ่เฮือแรงนี่ฮะ
หาเป็ดอยู่ไสวะมีขายบ่ในบ้าน
ย่างก็แซ่บเด้อเป็ดนี่
แซ่บแซ่บ
ท่าบัวไหมยามเขาเจ้าเฮ็ดเป็ดแหมเขาเจ้าสิมักเอาบีมาทาหัวแหม
อ๋อ
เขาเจ้าของเอิ้นพวน
เอาคุณเปิดแก๊สต้มเลย
จักโตสตัวหนึ่งก็ได้การนะ
แม่นเพราะเพราะแซ่บๆอืมของเหลือ
สองตัวก็เหลือ สองตัวก็เหลืออีก เอาตัวเดียวพอ
เฮ็ด ของตัวเหลือตลอด
แม่น
บ่าวหนูก็บ่กินส่ำใดใจแต่น้ำเก๊กฮวย
ว่าซาน
สูบฉีดเลยเมื่อวานเนี่ยอัดไว้ปอง
บ่ได้กินเด้อเมื่อวาน
เจอว่าวต้นเนี่ย
เมาเด้หันเพิ่นน่ะมาน่ะ
ยางเต้เลย
มาตาลอยเหงือกเหงือกอยู่นั่งอิงกันน่ะ
เออ
เหลืองเหลือง
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมันยังได้ได้ ต่อไปสามารถเต็มหมอได้นะ
เต็มเลย
อยู่ไสเขาจะมาขายเป็ดน้ำบ้านมีอยู่สิ
มีอยู่เดิเพิ่นซื้อมาเมื่อวานแต่ว่ามันหักเอาเข้ามาเฮือนบ่ได้
เดี๋ยว ถามยาอาชีให้ยาอาชี
มันหักเอามันหักเอาเข้ามาเฮือนบ่ได้
เออลองถามยาป่ะ
เดี๋ยวถามยาอาชีให้
เอาเป็ดเทศเด้อบ่เป็ดกาบเด้อ
อืมเป็ดขาวนี่นะ
แม่นเคยกินแล้วเทื่อหนึ่งโอ้แม่นความเขาเจ้าผู้เฒ่าเขาเจ้าว่ามันผิดกันนะแหม
เอามาแล้วนะครับ เข้าครัวมาแล้ว
หาปลาหมอมาปิดเป็นเดือด
จานุของเราวันนี้ทำอะไรเนาะ
ไข่เจียวชะอมจ้า
กำลังจะเดือด
ไข่เจียวใส่ผักขานะครับ เอาภาษาลาวก็ได้ดอก
ครับ ผักเน่าครับ
ชะอมชะอมเอา FC ต่างประเทศก็เยอะ FC ภาคกลางก็เยอะนะครับ ใส่ยังหน่วยครับ
เอามานี่ เรากาเอาเลยครับ
อืมทอดไข่อีกแล้วทอดไข่อีกแล้ว
ทอดไข่แซ่บกว่าหมู่ก็จานุนี่แหละครับ
วาซาน
ไม่ได้ย่องกินนะนี่
บอกอยู่
เอามาแต่ใส่ชะอม
ถ้าผมมันซื้อมา
ซื้อมาจากตลาด
ว่าหันนี่บ่
แต่หมู่บ้าน
อ๋อ
ใส่ตู้เย็นไว้
ใคร เอาจักหน่วยเอาสิบหน่วยแล้วเนาะ
เบ้านุน้ำหาอยู่ โอ้สิบหน่วย
อ๋อคนหลายเนาะ
จัดไปทอดไข่สิบฟอง
ทำนี่พอละมั้ง ทำนี่พอละมั้ง
พอพอดูการปรุงนะครับ
เรากาเลยนะครับ ไม่มีตายตัวนะครับ
สิดสิดลงแล้ว
งาน
หามซิม
บ่ได้จะอมแล้วบ่ตา
โอ้ ใส่พริกไทยมาบ่
นิดหน่อยนะครับเพื่อความหอม
โอ้สูตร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 
พริกไทยอย่างนี้มันบ่แซ่บสมักตำมาเลย
กระเทียมใส่อยู่บ่
ไม่ใส่นะครับ
ไม่ใส่เนาะผงชูรสใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ หัวหัว
บ่ได้รู้กะอยู่กะอยู่
โอ้ หัว
บ่หัวบ่หัว
เพิ่นน่ะ นี่แหละมาใส่แตะมาเขาครับ
มันจะแซ่บอยู่
กับหัวในอีขามอะ
อืม
เมนูเด็ดเบิ่งการตีไข่พี่น้อง
ถ้าเป็นอันเมื่อสี่ก็มีแนวปั่นนี่น่ะ <laughs> ยามมันกดสวิตช์จี๊ดปั่นเลยอันนี้เราแบบ
น้ำเดือดแล้วนะ
อินดี้นะครับ
เอาลงแล้วแหละมันมาเด็ดนะครับมันมาเด็ด
เอา เอาไก่ไก่ลงนะครับ ไก่ลงกัน อ่าต้มไก่เราเต็มหม้ออาดยัดบ่เบิดจักเทื่อ
หลายครับไก่
ขนาดตัวเดียวเอ้า
มันโดดออกเด้อมันตายออก
บ่ตายบ่ตาย
แม่นอะไรเอามา
หักคอไหมโอ้ติดเหลือง
น้ำหลายโพดเนาะ
แบบเปื่อยๆนะครับ
เกลือใส่อัน
เรียบร้อย โอ้ เต็มหม้อครับ
แบบสดน้ำนะครับนี่
เต็มหม้อ
น้ำน้ำลายครับน้ำลาย
สุดน้ำโอกเลยแหละ
ใส่อีหลีบ่สมุนไพรน่ะ
บ่ล่ะก็บอกไปซั่นน่ะหาได้ใส่มาใส่อยู่เรือนคืออยู่
หายากปลอดสารพิษ
ใส่มะขามเปียกนะครับ
ใส่เบิดเลยบ่ครับ
อันไหน
ผัก
น่าจะหมดนะครับ ใบกะเพรามาใส่ได้ไหมอาจารย์หอม
แม่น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 
ต้มยำเนี่ย
ใส่ทอดไข่น่ะ
ฮะ
บัวลาใส่อันนี้ใส่ตรงไก่
ใส่ต้มไก่
เอาเราเราก็ใบกะเพราใส่ทอดไข่อีหลีเดะแล้วก็ซอยบักพริกใส่อีหลี
สร้างว่า เอาเอาซ้ำนี่พอซะอย่าฟ้าวเฮาอย่าฟ้าวแปลงเฮาอย่าเฮาอย่าฟ้าว
สุดใจเอ็ม
เอาสูตรจานุเอาสูตรจานุเอา
ทอดไข่ใส่ใบกะเพรา
เฮาจะฟ้าวเปิบเฮาจะฟ้าวเปิบ
เฮ็ดไปเรื่อย
เดี๋ยวสิพาเปิบอยู่ดอก
เฮ็ดไปเรื่อยครับ ครัวทำไปเรื่อย ครับเสร็จ
พอบ่แนวใหม่เนาะ
อิหยัง
หรือใส่เบิดโลด
เบิดโหลดเพิ่มได้หน่อยๆ
ถุงหากิโล
ถุงขนาด
ขนาดประมาณห้ากิโลมีบ่
ครับ
มีบ่น้อ
อะไรนะ
ถุงเอียงหากิโล
ถุงถุงนั่นพลาสติก
อืมหายากเลย
มีแต่ถุงดำแหล้ว
มีแต่ถุงดำจ้ะ
หายาก
มีแต่ถุงดำครับ
ถุงใหญ่ไม่ค่อยมีหรอกครับ
คนซื้อแต่ถุงใส่ขยะมา
นี่แหละครับ
ตำแจ่วบ่ครับเนี่ย
ทอด
ทอดพริกใส่ มันจะหอมห่วยๆนะครับ
อ๋อ
อ๋อใส่
พริกดิบพริกเอ้ยพริกพริกแห้ง
พริกทอดพร้อมบ่
พริกแห้ง
แม่นทอดพริกแห้งใส่
พริกแห้ง
ทอด
มันจะหอมห่วยๆเลย
ใส่ต้มอ่ะ
ก็คือลาคือลาบเป็ดเนี่ยเนาะ
แม่น
ทอดพริกทอดใบกะเพราแต่ใบบักมี่แห้งในการแห้งกรอบ
หอมแหล้ว
ใบบักมี่อ่อนอ่ะ
ตำสด
เอาเนี่ยเด็ด
ก็วันนี้ก็มีเมนูประมาณนี้นะครับ เมนูของจานุ
ไม่เป็นไรหรอกน้ำไหลมาจากภูเขา
เมนูประมาณนี้ครับ มีต้มไก่แล้วก็ทอดไข่นะครับ
มันปิดไม่อยู่มันต้องเปลี่ยนใหม่
มันเป็นที่ประตูน้ำครับ
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ